ก่อนที่ว่าเราจะไปดูคลิปกันนะผมมาดูก่อนว่ามีของอะไรอัปเดตบ้าง นี่เลยผมร้านค้าแห่งความมืดนะผมตอนปลุกพลังฮีโร่ผมก็คือชุดไซตามะแล้วก็ชุดเจนอสของเรานั่นเองนะผมลดราคาสูงสุดถึง 90% นะครับผมอย่าลืมเข้าไปเล่นกันนะครับของแรงนะจ๊ะและก็นี่เลยหัวไข่ไล่ฟัดนะผมสะสมนะผมโทเค็นจากกล่องดวงใจหรือว่ากล่องศพนั่นเองนะผมเพื่อมารับไอเทมหัวไข่ไซตามะของเรานะครับผมนะตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 29 มกรานะผมใช้โทเค็น 25 อันเท่านั้นของแรอีกแล้วนะครับผมอย่าลืมนะจ๊ะและก็นี่เลยคือกิจกรรมใหม่ผมหุ่นกระบอกล่าสังหารนะผมคือเข้ามาในตู้อีโวให้น้องๆสุ่มกันนะผมตั้งแต่วันที่ 24 ถึงวันที่ 26 นะครับผมแค่ 3 วันเท่านั้นผมอย่าลืมไปสุ่มกันนะครับผมแล้วก็มาโวยวายว่าพี่เมื่อไรจะกลับมา <laughs> ไปดูคลิปกันดีกว่าครับ เอาละครับผมนะก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกๆคนเลยนะครับผมก็สวัสดีครับสวัสดีครับก็วันนี้อยู่ผมนะผมต้นกล้าผมซึ่งเราอยู่ในเกม Garena Free Fire นะครับผมอันนี้คือเป็นช่วงใหม่ที่ว่าจริงๆอ่ะเราเคยทำมาแล้วช่วงหนึ่งก็คือการสุ่มหาผู้เล่นหรือว่าการแบบว่าเปิดเลขห้องให้น้องๆเนี่ยสุ่มเข้ามาผมแล้วก็มาเจอเรานะครับผมและแต่ละคนเนี่ยเขาจะมีจำเราได้บ้างหรือเปล่าวันนี้เนี่ยเราก็คือทำคลิปนี้กลาง stream นะครับผมแล้วก็เปิดห้องอยู่แล้วมีน้องคนนึงเข้ามาเนี่ยเหมือนเขาแบบว่ารู้จักเราบ้างหรือไม่รู้จักเราบ้างนะผมทุกคนอยากรู้ว่าปั่นยังไงบ้างผมนะน้องๆก็สามารถเข้าไปดูคลิปนี้กันได้เลยอย่าลืมฝากกดติดตามกด Subscribe และกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับโดยผมเนี่ยจะใช้เสียงแบบปกติเลยในการคุยกับน้องเขานะผมนะ <laughs> ปักธงโชว์ไปด้วยผมทุกคนไปดูนะฮะพี่ชื่อม่อนน้อง เอาเงียบเลยพอบอกชื่อปุ๊บเนี่ย เอาหายไปแล้วเฮ้ยมึงยังอยู่ปะวะ
พี่
เราชื่ออะไรนะ
ชื่อนนท์ครับ
ฮะ
นนท์นนท์
นนท์อ๋อนนท์ ไม่ใช่พี่ว่าเองไม่ได้หลงห้องหรอกเองแกล้งแล้ว
เอา
เองแกล้งชัวร์เองอย่าปั่นดิไอ้น้อง
ผมไม่ได้ทำพี่จริงๆเนี่ย
ขอเองขี้แตกกลางห้องเรียนผู้หญิงไม่รัก
โอ
ไปเรียนกับสาวครั้งแรกขอให้ขี้แตกใส่ผู้หญิง
โอเคพี่
ไปดู
ผมไม่ได้โกหกจริงๆพี่เปิด
อ๋อสุ่มได้ห้องมาจริงเหรอ
ก็พี่เปิดเลขทีมไว้แล้วผมสุ่มมา
อ๋อเลยเข้าห้องพี่มาได้นะพี่กะว่าจะแบบมาเปิดเลขทีมอ่อยผู้หญิงหาผู้หญิงอะไรอย่างงี้เกี่ยวกับว่าแบบเจอผู้หญิงปุ๊บเปย์ผู้หญิงเล่นๆอะไรอย่างเงี้ยตอนแรกอะ
ครับผม อ๋อ พี่เงียบใส่พี่แป๊บหนึ่ง
ลูกร้องได้ยินเสียงอยู่
อะไรครับ
เสียงลูกแน่ร้องอะ
อืมไม่ใช่พี่เสียงประตูบ้าน
ประตูบ้านร้องแบบนั้นหรือวะแหวอย่างนี้เลยเหรอ
ไม่ใช่พี่มันเสียงดังดังเอียด
เฮ้ยเอ็งวิ่งอยู่ปะเนี่ยพี่ถามจริง
ฮะ
เอ็งวิ่งอยู่ปะเนี่ย
ใช่พี่
ว่าแล้วเสียงสั่นเลย เฮ้ยเอ็งพร้อมเล่นปะเนี่ยเอ็งพร้อมเล่นปะเนี่ย
พร้อมพี่แป๊บหนึ่ง
อ๋อโอเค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 ไอ้นี่มันปั่นเราบอกว่าผมทุกคนฮะมันปั่นเราบอกว่ามันสุ่มได้กันมาจริงเหรอแต่แช่งอะไรแม่งมันรับหมดเลยนะเว้ยประเด็นมันบอกว่าสุ่มมาจริงๆอ่ะเราควรเชื่อมันเปล่าวะผมทุกคนเดี๋ยววันนี้ผมเปิดไมค์ต่อหรอ
โหลครับโหลโหล
ได้ยินพี่เปล่าเมื่อกี้เน็ตพี่หลุดอ่ะ
ได้ยินครับได้ยินครับ
เอ็งเล่น Free Fire มานานยังอ่ะ
เล่นตั้งแต่ไอ้ชุดแรกๆเลยก็ ตั้งแต่ลูกซองยามใส่นี่ได้อะพี่มัสเซิล
อ๋อโอ้ใช่เหรอ
ใช่พี่ แล้วก็พอวิ่งไปหน้าล็อบบี้มันจะมีมีดให้ถือ
อ๋อแสดงว่าเองนี่มันยุคเก่าเลยเนี่ยเล่นเก่งน่าดูดิเองอ่ะ
ไม่พี่
เฮ้ยอย่าถ่อมตัวดิวะรู้ๆกันอยู่ ดูชุดเองเดี๋ยวโหนี่มันเสื้อเอซุสในตำนานเลยเนี่ยเองอ่ะ
499
อ๋อ499โอเคพี่ขอโทษงั้นนะ อุตส่าห์ชงให้ขนาดนี้
กล้า donate มา
เองว่าพี่โหดปะ
โหดพี่
เองฟังจากเสียงเองว่าพี่หล่อปะ
หล่อหล่อหล่อครับพี่
เฮ้ยมีคนไหวน้อง มันยิงกันอยู่ว่ะ อยู่บ้านไม้อะระวังไว้ไอ้สอง เองอย่าตายนะเว้ย
ครับพี่ มีอยู่ซ้ายมือผม
มันอยู่บ้านไม้ปะเมื่อกี้ ไปไหนแล้วอะ
เนี่ยมันอยู่ในโรงรถพี่
เปลี่ยนแล้วเดี๋ยวพี่ปาระเบิดให้ เข้าบ้านไปแล้วเฮ้ยไปชาร์จเลยเหรอไอ้หนุ่ม
คือผมเข้าไปตั้งกับระเบิด
ใจเย็นดิมันมีสองตัว
ผมเข้าไปตั้งกับระเบิดมาพี่
น็อกหนึ่งน็อกหนึ่งไอ้น้องน็อกหนึ่งเว้ยอยู่หลังบ้านไอ้สอง เล่นมันเล่นมัน
โอ้มัน
ตายหมดไอ้น้อง เป็นไงล่ะโดนพี่ไปดิ โอ้โหใช่กระดาษระเบิดของมันก็มี ไม่บอกพี่สักคำเอ้านั่นของตัวเอง
อุ้ย ลืม
ไม่โง่กูอีก
ลืมพี่
ไป โฟอ่ะโฟอ่ะโฟอ่ะ เอ็งว่าพี่หล่อจริงปะเนี่ย
ผมว่าหล่อจริงพี่เสียง
เสียงพี่หล่อเลยเหรอ อันนี้คือเสียงแบบพี่ดัดเสียงนั่นจริงเสียงพี่หล่อกว่านี้อีกนะจริงอะเสียงตัวจริงพี่อะ
ใช่พี่ อุ้ย
มันเป็นประมาณนี้แบบฮัลโหลสวัสดีครับว่าไงครับผม
อุ้ย
อันนี้คือเสียงปกติของพี่ครับ
พี่ได้ stream อยู่ป่ะพี่
เอ้ยบ้าพี่ stream เกมไม่เป็นไอ้น้อง พี่เกิดเพื่อเล่น
ใช่หรอ
Free Fire อย่างเดียวเว้ยทำไมอ่ะ
ฮะผมนึกว่าพี่ stream อยู่
จะบ้าหรือไงพี่ตั้งใจเล่นเกมเว้ยพี่มาเก็บ rank ตอนนี้พี่อยู่ top 1ไงเนี่ย
กล้า donate มา
น็อกหนึ่งว่ะนาย เรากำลังหวดมันอยู่นายเรากำลังหวดมันอยู่นาย
น็อกหนึ่ง
นายมาดูแล้วนายมาลุมหวดมันนายเอ้ยหวดมันนาย ทะลึ่งมันทะลึ่งนาย
กล้า donate มา
ปักธงใส่มันด้วยนายปักธงใส่มันด้วยนาย ปักธงใส่มันด้วยนาย
อุ้ย อุ้ย
อุ้ยอุ้ยอะไรอ่ะ
อุ้ยปักธงด้วย
ปักธงใส่ศพมันเลยนาย
ผมเล่นทีมเจอตัวแบกเลย
เฮ้ยธรรมดาเรามาโนหนึ่งอยู่แล้วเพื่อน
อุ้ย ครั้งแรกของผมเลยเนี่ย
จริงปะเนี่ยครั้งแรกก็จะแบบว่าจะเขินๆหน่อยใช่ปะล่ะครั้งแรกอ่ะมาเจ็บๆหน่อย
จริงพี่ นะ
ฮะไม่หมายถึงว่าแบบว่าเจ็บนิ้วไงเล่นครั้งแรกอ่ะนึกออกปะมันตื่นเต้นไง
อ๋อเข้าใจเข้าใจพี่
ใช่ใช่ใช่ เฮ้ยข้างหน้ามีคนอ่ะเพื่อนต้องขึ้นบวกแล้ว
ผมว่าเสียงพี่นี่เหมือนพี่ต้นกล้าเลย
ต้นกล้าไหน พี่ชื่อม่อนไอ้น้อง ข้างหน้าม่อน พี่ชื่อม่อนไอ้น้อง ข้างหน้าม่อน อ่ะอันนั้นมันชื่อกู ข้างหน้าไอ้นนท์ มีรถขับมา
พูดในบ้านพี่
ไอ้นนท์มาขับมาไอ้นนท์ ไอ้นนท์
จะออกไปแต่ขอบฟ้า สุดท้ายแม้โชคชะตาไม่เข้าใจ
ไอ้นนท์ ไอ้นนท์
ผมโดนโจนพี่
ไอ้นนท์กำลังไปรอแป๊บนึงนนท์น้องพี่ พี่กำลังไป เฉยลอยละลิ้วเลยน้องกู ไอ้ตายเถอะนนท์ ไม่ดูรถบ้างหรือไงเนี่ย
ดูพี่แต่เมื่อกี้ผมหลบไม่ทัน
โอ้โหไอ้ตายเถอะรถมาตั้งไกล แหมเอ้ยบอกแล้วมันจะมือสั่นๆหน่อย
ไม่ใช่มือสั่นพี่สั่นทั้งตัวด้วย
อย่าไปคิดมากสิวะ เฮ้ยไปด้านบนต่อมาไอ้นนท์ มันยังมีตัวอีกนนท์เมื่อกี้ยังเคลียร์ไม่จบ
เดี๋ยวผมต้องไปดูไอ้นี่แหละ
ดูอะไร
ต้องลองไปดู stream ก่อน
บ้าพี่ชื่อม่อน
เพราะเสียงพี่เนี่ยเหมือนพี่ต้นกล้าจริง
ไอ้น้องเสียงมันก็ใช้ไมค์คล้ายๆหมดปะล่ะ
ๆเนี่ยเสียงผมได้ยินเสียงเหมือนเสียงเอฟเฟกต์เลย
เอฟเฟกต์อะไรวะ
แบบ
บ้านพี่ดูตลกหกฉากอยู่
อ๋อ
ใช่มานั่งดูฮากันอยู่ไงเมื่อกี้ เฮ้ยเหลือ17คนว่ะเราต้องแชมป์นะเว้ยนนท์มันไม่มีคนว่ะนนท์แถวนี้มันเงียบว่ะ
ใช่พี่ที่ โรงงานมีคนเรียก airdrop นะ
อ้าวเสร็จเราดิงั้นน่ะไปฆ่ามันดิครับมันอยู่บนหลังคานี่
มัน ใช่พี่
เราจะฆ่ามันยังไงอะเพื่อน
ปาระเบิดพี่
ลูกพาระเบิดจากข้างล่างขึ้นข้างบนเนี่ยนะเฮ้ยป้อมมีคนว่ะนาย เราไปงัดป้อมก่อนดีกว่าปะนายมานี่มานี่ไหลข้างมาเพื่อน นายอย่าตายนะเว้ย มันยิงนายเหรอ
ใช่พี่
มันทำเกินไปมันยิงเพื่อนเราอย่างเงี้ยมันทำเกินไปว่ะนายเรามีโมโหไอ้มันมีโคโน่อันนี้ อันนี้ไอ้มันมีระเบิดมา โอ้ย โอ้ย
มองไม่เห็น
กูโดนแฟนอยู่
ผมมองไม่เห็น
เอ้า แล้วกันน้องกู
ผมมองไม่เห็นพี่
กล้าโดเนทมา ตายแล้วเหรอ คือ ให้ไปฆ่ามัน สุดยอด วิ่งว่อนเลยตูทีนี้เนี่ยพี่ช่วยเองไม่ทันจริงๆว่ะ
ดีใจนะที่ได้เจอตรงนี้พี่
ธรรมดาธรรมดาพี่มันโหดอยู่แล้ว เอาโดนหลายทางไอ้หนุ่ม โอ้แม่หนุ่มหน้ามน ดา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 
พี่ไม่ใช่คนธรรมดา
เอ็งให้พี่เป็นพระเจ้าหรือไงวะ อุ้ยมันล้านพี่ว่ะเอ็งว่าเกินไปปะ
เกินไปพี่
มันทำเกินไปเนาะมันทำเกินไปอ่ะอุ้ย
มันล้านพี่
ตายแล้ว จบเกมแล้วนาย เราไปก่อนนะ
พี่
ว่า
พี่ปักธงโชว์หน่อย
เฮ้ยได้เลยไอ้น้องธงพี่เป็นกองอ่ะเอ็งอยากเอาอะไรจากพี่วะพี่มีหมดอ่ะน้องอยากได้อะไรจ๊ะ
อุ้ย
อันนี้เป็นไงอ้าวโธ่ พี่มีอยากมีของโชว์เยอะเอ็งอยากดูอะไร เอ็งเคยเห็นชุดนี้เปล่า
ชุดไหนพี่
นี่รู้จักเปล่าชุดในตำนาน กล้าโดเนทมา
ไม่ใช่แล้วพี่
อันนี้คือชุดในตำนานเอ็งไม่รู้จักเหรอ
จากครับพี่พอฆ่าแล้วมันเปลี่ยนสีเปลี่ยนอะไร
เป็นไง ถูกต้องหล่อเท่มาชุดพี่หล่อเท่ปะ
เอ๊ะเดี๋ยวพี่
ธรรมดาธรรมดาพี่มีหมดอ่ะพี่มีหมดอ่ะพี่มีหมดทุกอย่างอ่ะที่มีขายในเกมอ่ะ พี่ไปนะงั้นอ่ะ
โอเคครับพี่
ไว้เจอกันนะอย่าลืมไปดูด้วยช่องต้นกล้าเข้าใจเปล่า
น่ะผมว่าแล้ว
เขาเองเข้ามากลาง stream เนี่ยเขา stream อยู่เนี่ย
ว่าแล้วเสียงผมฟังอยู่ตั้งแต่แรกๆแล้วเสียงคุ้น
ก็เนี่ยก็เขา stream อยู่แล้วเองเข้ามาเนี่ยก็งงว่าเองเข้ามาทำไมวะ
ๆผมก็เคยดูอยู่พี่
โธ่หล่อเท่ขนาดนี้จำไม่ได้ได้ไงวะ
ตอนแรกผมก็ไปตามน้ำเลยพี่เสียงมันคุ้นจริงอะ
ตามนะ มันคุ้นไงตามน้ำต้องตามน้ำไปก่อนว่างั้นเถอะโอเคพี่ไปแล้วคนดูต่อแล้ว
ครับผม
จัดไปก็ทุกคนก็น่าจะได้ดูคลิปกันไปแล้วนะผมในเมื่อกี้นะผมก็บอกเลยว่าน้องเขาเนี่ยก็คือแบบสุ่มมาเจอผมกลาง stream พอดีนะผมแล้วเหมือนน้องเขาจะจำผมได้ด้วยนะผมจังหวะที่ว่าเราปักธงปุ๊บเนี่ยนะเฮ้ยมีธงด้วยเหรอวะอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยแต่ว่าน้องเขาก็พูดดีอยู่นะครับผมนะก็สุดท้ายเนี่ยผมเห็นน้องเขาเนี่ยพอเล่นผมจบปุ๊บเนี่ยน้องเขาก็ค้นหาเพจแล้วก็เข้ามาคุยกับผมในเพจนะครับผมก็สวัสดีน้องเขาด้วยนะครับผมมันมีจังหวะหนึ่งอ่ะที่ว่าเราเรียกผิดอยู่อ่ะก็คือเฮ้ยไอ้นะอะไรนะข้างหน้าไอมอนเรียกชื่อตัวเองเฉยผมทุกคนฮะจริงๆน้องเขาชื่อนนท์แต่เรียกชื่อตัวเองไงด้วยความที่แบบว่าเพิ่งตั้งชื่อให้ตัวเองผมนะก็เลยงงไปหน่อยนะครับใครชอบคลิปแบบนี้หรือว่าอยากให้เรามีคลิปแบบนี้อีกนะผมก็ลืมฝากกดตามกด Subscribe และกดไลค์ให้เราด้วยนะครับหรือคอมเมนต์ไว้ได้เลยว่าอยากให้พี่ก้าทำคลิปแนวไหนนะครับเดี๋ยวเรามาจัดให้ทุกคนไปวันนี้ขอตัวกลับลาไปก่อนเพียงแค่นี้สวัสดีครับ